สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงค่ะ เจอกับไออีกเช่นเคยวันนี้นะคะ ไอก็จะมารีวิวรถที่ไอแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ก็จะเป็นรถคันด้านหลังของไอนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Ranger ค่ะ สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ ตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไอพาชมนะคะ เดินตามไอมาเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนนะคะ กระจังหน้าคันนี้ค่ะ ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เราใส่เป็นสีแดงนะคะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ มาให้ สาม ดวงเลยค่ะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ พร้อมกับไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าอัปเกรดเป็นไฟหน้า มัสแตง ค่ะ มัสแตง นะคะ ก็จะมีครีบของเขานะคะ สาม ครีบนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟ Daylight ค่ะ ไฟ Daylight ตัวนี้ก็จะส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ วงแหวนลูกค้าเลือกเป็นแบบวงกลมค่ะ ถัดไปด้านล่างนะคะ พิเศษสุดๆเลยคันนี้ค่ะ ไอติดตั้งให้เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กงานของ Hamer รุ่นนี้เป็นรุ่น King Series นะคะ รุ่น King Series ของเขาความพิเศษของของเขาก็คือนี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบเหลี่ยมค่ะ มาแบบนี้ติดตั้งมาพร้อมกับรุ่นนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นกันแคร้งค่ะ ถัดไปด้านข้าง คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดค่ะ ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยนะคะ ตัวซิลิโคนก็จะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกันกับตัวชิ้นงานเลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ ติดตั้งให้เป็นสีดำด้านค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะเวลาลูกค้าใช้งานนะคะ ด้านบนค่ะ กันสาดไอติดตั้งให้ สี่ บานเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ พร้อมกับราวหลังคาทรงสปอร์ตค่ะ สีดำสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ โรบาร์ค่ะ ติดตั้งเป็นของ Outlander ค่ะ Outlander รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ ของทุกชิ้นที่ไอตกแต่งให้ลูกค้านะคะ ไอก็จะคืนลูกค้าทุกชิ้นเลยนะคะ ที่เราเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าหรือกันชนท้ายของทุกชิ้นเราคืนลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมาตรงนี้ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รมดำค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะเป็นรูปตัว C นะคะ ติดตั้งให้ไปเลย เบ้ารองมือเปิดฝาท้ายค่ะ เป็นสีดำพร้อมกับปลายดาบแบบนี้นะคะ พิเศษพิเศษอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ กล้องมองหลังค่ะ ฝังอยู่ที่โลโก้ Ford ค่ะ ตัวกล้องมองหลังตัวนี้ก็จะซิงค์ไปที่หน้าจอด้านหน้านะคะ พร้อมกับ กันชนท้ายของ Outlander ค่ะ กันชนท้ายของ Outlander รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ห่วงลากเรือนะคะ สติกเกอร์ที่เห็นด้านข้างเขียนว่า Ranger ตัวนี้ความพิเศษของสติกเกอร์คือทุกคนมันเรืองแสงได้นะเวลากลางคืนอะ คือติดน้อยแต่แบบสวยมากสวยมากๆเลยนะเรืองแสงด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังจะมองหาโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ โปรโมชั่นเจ๋งๆนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อน้องไอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า ค่ะ หรืออยากจะเข้ามาคุยกันที่โชว์รูมนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ไอประจำอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงค่ะ มาไม่ถูกก็สามารถกริ๊งกรางโทรหาน้องไอได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่โชว์รูมมาคุยรายละเอียดกันค่ะ น้องไอฝากช่องติดตามของ YouTube ของช่องของน้องไอด้วยนะคะ Promotion Ford by นู๋ไอค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ไอได้ทำคลิปรีวิวรถในครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย